เออ มาจากกรุงเทพ นี้กินกินเสร็จแล้วก็ไปนั่งดูผู้บ่าว เล่นที่จิมนี้อะไรเงี้ยเออ นี่ฉันพาเด็กเทพมาค่ะวันนี้นะเด็กเทพ จะสั่งอะไร ว้าววุ้นเส้น
ไปกรุงเทพไง
อืม คนลวกสวยนะเนี่ย เออคนลวกเส้นสวย อืมอ่ะเติมเติมพริกก่อนเติมพริกก่อน
ค่ะเป็นยังไงต่อ เป็น
อืม
ใส่เครื่องเลยเนาะ
ใช่เอาที่ตัวเองกินได้กินหมดเลยใช่ไหมเนี่ยอืม
ไม่กินเครื่องในไงอันนี้เป็นเครื่องในใช่ไหม
อืม ใช่มี
มันเป็นแค่ อืม ชอบกินตีนนะคะ
อ่าใช่ที่ตีนนี้เอากระแทกปากนะเออ
ปกติก็โดนตีน นี่ไงจ๊ะ
อันนี้นะจ๊ะนี่อุ้ย
เน้นตีน
เธอถ้วยใหญ่กว่าหน้า อืมเน้นตีนใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่าก็น่ากินเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืม อืม นี่คือมะระตุ๋นนะคะ กึ๋น แล้วก็ข้อไก่ แบบนี้เลย อ๋อก็ไม่คลีนนะคะคลีนเนี่ยตีนเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ตีนนะเออ อย่างนี้เลย ก็เลือกนะจ๊ะ กะปิ มาปรุงเครื่องปรุงกัน นี่ ใส่ น้ำส้ม เอ้านางติดประชุมเด้ ใช่ไหมนางบอกเราว่านางจะมา กินกินไม่หมดถ้ากินไม่หมดนะคะก็ปรับสองล้านห้า เออนี่กระเทียม ฉันไม่กินน้ำตาลค่ะฉันไม่กินน้ำตาล เออฉันไม่กินของเขาเพราะว่าเห็นหน้าแม่ค้าก็หวานแล้ว อันนี้นิดนึงนิดนึงหน่อยนึงจบค่ะ
Wow.
โอ้ยมะระน่ากินอย่างนี้เลยนะจ๊ะมะระ เอาไป นี่ ข้างใน ใส่ลงไปอันนี้ข้าวเตี๋ยว มีสองอย่างเลยนะ คอลลาเจนค่ะเพิ่มคอลลาเจนให้ตัวเอง นี่ อันนี้อยู่ในดงตีนนะคะเนี่ยดงตีนนะ นี่เลย อืม เลือกนะคะผมเลือกก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ใส่ลงไป อร่อยจ้าใช่ไหมเธอชิมแล้วไหนกินให้ดูหน่อยสิ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่อ่ะชิม เนี่ยคนสวยชิมอืม
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหมตีนนี่กระแทกปากนี่ละลายในปากใช่ไหมตีนอ่ะ
<laughs>
นี่ดูสิ
ถ้ากินตีนเต็มปากนี่
เออ
ผู้ชายเลิกคบแล้วนะแต่ก็ต้องกิน
นั่นแหละแต่ก็ต้องกินใช่ไหมอืมดูฉันก็น้ำลายไหลไปฉันส่งไปน้ำลายไหลไป นี่ไปค่ะ ไปค่ะมาสิจ๊ะ ผมเสิร์ฟเองนะคะ มา มาพร้อม Jasmine Bag นะนะเออ นี่แล้วก็
โอ้พอไปละ
เออนั่นแหละโต๊ะเราพอไหมเนี่ยไม่ค่อยโลกกันเลยเนาะ เห็นแบบนี้เราวางแผนกันกินอยู่เลย
ผู้ชายมาเห็นตอนกินเนี่ย
อืม กูเลี้ยงมึงไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเออ จบกันค่ะเนี่ยเนาะ
มาจบกันแค่นี้
อืมจบกันแค่นี้